สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของเอ่อธุรกิจแว่นตาในไทยครับ
ค่ะ เป็นตลาดที่ดูเหมือนคุ้นเคยนะคะ แต่จริง ๆ มีอะไรน่าสนใจเยอะเลย
ใช่ครับ ทั้งมูลค่าตลาดผู้เล่นกลยุทธ์ใหม่ๆ โดยเฉพาะเรื่องออนไลน์ที่เข้ามา แล้วก็การแข่งขันที่อืมเข้มข้นขึ้นเรื่อย
เราก็มีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยนะคะ ทั้งบทวิเคราะห์ รายงาน แล้วก็มุมมองจากผู้เชี่ยวชาญ
ๆ ครับเป้าหมายก็คืออยากจะย่อยเรื่องนี้ให้เข้าใจง่าย ๆ กันว่าอะไรขับเคลื่อนตลาดอยู่ มีความท้าทายอะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรใหม่ ๆ ให้จับตา
เริ่มกันเลยไหมคะ
ได้เลยครับ เริ่มที่ภาพรวมตลาดก่อนเลยไหมครับ ข้อมูลล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย มูลค่าตลาดแว่นสายตาในไทยก็ราวๆ เจ็ดจุดเจ็ด พันล้านบาท
โห ไม่น้อยเลยนะคะ
ครับ แล้วก็ยังมีแนวโน้มที่จะโตขึ้นอีก ปัจจัยหลักๆ เลยนะ เอ่อ ก็พฤติกรรมเราๆ เนี่ยนะครับ
ใช้หน้าจอกันเยอะขึ้นเนาะ
ใช่ครับ ปัญหาสายตาก็ตามมาเร็วขึ้น คนก็เริ่มอืมหันมาดูแลสุขภาพตากันมากขึ้นด้วย
แล้วเดี๋ยวนี้แว่นก็เป็นเหมือนแฟชั่น item อย่างหนึ่งไปแล้วนะคะ ดีไซน์หลากหลายมาก
จริงด้วยครับ บวกกับพอมีการแข่งขันราคาก็เข้าถึงง่ายขึ้น มีโปรโมชั่นอะไรต่างๆ เยอะแยะไปหมด
ใช่ค่ะ ทีนี้พอพูดถึงการแข่งขัน ผู้เล่นในตลาดก็น่าสนใจนะคะ มีทั้งเชนใหญ่ ๆ ที่เราคุ้นชื่อกันดี
อย่างเช่นท็อปเจริญ หอแว่น เค ที Optic อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วก็มีแบรนด์จากต่างประเทศอย่าง Owndays ด้วย แล้วก็ยังมีร้านแว่นอิสระอีกเยอะเลย ทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือกเยอะ เข้าถึงง่าย
ถ้าพูดถึงเจ้าตลาดด้านจำนวนสาขาก็ต้องเป็นท็อปเจริญเลยใช่ไหมครับ เห็นว่ามีเยอะมาก
ใช่ค่ะ เกือบเกือบ สองพัน สาขาทั่วประเทศเลย เขาจะเน้นตลาด mass เข้าถึงคนส่วนใหญ่ แล้วก็ขยายสาขาค่อนข้างเร็ว
อ๋อครับ เน้นปูพรมให้ครอบคลุม แล้วเชนใหญ่อื่นๆ อย่างหอแว่นหรือ เค ที Optic ล่ะครับ เขามีจุดยืนต่างกันไหม
ก็ต่างกันพอสมควรค่ะ อย่างหอแว่นเขาอาจจะจับกลุ่มลูกค้าที่เอ่ออายุมากขึ้นหน่อยสัก สี่สิบ ปีขึ้นไปที่มีกำลังซื้อ ต้องการแบรนด์เนม หรือบริการที่เฉพาะทางมากขึ้น
เข้าใจครับ
ส่วน เค ที Optic หรือ Owndays ก็จะมีกลุ่มเป้าหมาย มีสไตล์ของตัวเอง อย่าง Owndays ก็จะเด่นเรื่องแฟชั่น ดีไซน์แบบญี่ปุ่น ราคาชัดเจน
แสดงว่าแต่ละเจ้าก็ต้องหาจุดขายของตัวเองมาสู้กัน ทั้งดีไซน์ ราคาแล้วก็เรื่องบริการ
ถูกต้องค่ะ โดยเฉพาะคุณภาพบริการนี่สำคัญมาก รวมถึงความเชี่ยวชาญเรื่องวัดสายตาด้วย
การปรับตัวก็น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะการเอาช่องทางออนไลน์เข้ามาใช้ อันนี้น่าจะเป็นเทรนด์สำคัญเลย
ใช่เลยค่ะ มีสตาร์ทอัพที่เริ่มจากออนไลน์เพียวๆเลย อย่าง Glassix หรือ Glassix อะค่ะ
อ๋อ ที่มีให้ลองแว่นผ่านมือถือได้
ค่ะค่ะ นั่นแหละค่ะ ฟีเจอร์ Virtual Try On ใช้ เอ อาร์ ลองผ่านมือถือ หรือ Home Try On ส่งกรอบไปให้ลองที่บ้านเลย ก็พยายามแก้ปัญหาลดความกังวลเวลาจะซื้อแว่นออนไลน์
แล้วจากออนไลน์ล้วนๆเขาขยับขยายเป็นยังไงครับ
จุดเปลี่ยนสำคัญก็คือตอนที่ Glassix เข้าร่วมกับ Vision Ventures ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของหอแว่น
อ๋อ เข้าไปอยู่ในเครือหอแว่น
ค่ะทำให้เกิดการผสานโมเดลธุรกิจเป็น Omni Channel ที่ชัดเจนขึ้น คือเชื่อมประสบการณ์ออนไลน์กับออฟไลน์ให้ต่อเนื่องกัน มีการเปิดหน้าร้าน Flagship Store ด้วยอย่างที่ M-Sphere
น่าสนใจครับ การทำ Omnichannel ของ Classic นี่เขามีกลยุทธ์อะไรเด่นๆ บ้างครับ
เขาเน้นเรื่องสินค้าคุณภาพดีในราคาที่จับต้องได้ คือกรอบแว่นเขาออกแบบเอง ผลิตที่เกาหลีใต้ ส่วนเลนส์ก็ใช้ของไทย Optical Group ซึ่งเป็นผู้ผลิตใหญ่ในไทย
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ พอจะทราบไหม
กรอบพร้อมเลนส์เริ่มต้นที่ พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ถือว่าราคาค่อนข้างดีเลย
ครับผม
แล้วก็พยายามสร้างประสบการณ์เชื่อมกันระหว่างออนไลน์ออฟไลน์ เช่นดูข้อมูลเช็คสต็อกออนไลน์ มาที่ร้านก็สแกน คิว อาร์ ดูรายละเอียดเพิ่มได้ ร้านก็ออกแบบเปิดโล่ง แบ่งโซนชัดเจน มี Eyewear Bar ให้คำปรึกษา
แล้วการที่ไปอยู่ในเครือหอแว่นมีข้อดีอื่น ๆ อีกไหมครับ
ก็ได้ synergy ค่ะ อย่างพนักงานก็อบรมจาก บี วี เอ็กซ์ Academy ของหอแว่น มีรับประกัน บี วี เอ็กซ์ Warranty บริการหลังการขายก็ใช้เครือข่ายกันได้ แล้วที่เด็ดคือ ถ้าค่าสายตาไม่ซับซ้อนมาก รอรับแว่นได้ใน ยี่สิบ นาทีเลย
โห เร็วมาก นอกจากกลยุทธ์ธุรกิจแล้ว ด้านเทคโนโลยีการวัดสายตาล่ะครับ มีอะไรใหม่ ๆ เข้ามาบ้างไหม
มีค่ะ มีการนำเครื่องมือใหม่ ๆ มาใช้ อย่างเครื่องวัดสายตาอัตโนมัติ Vision อาร์ แปดร้อย หรือเลนส์ที่วัดได้ละเอียดมาก ๆ อย่าง Nikon Lenswear รุ่น ไอ คิว Rossi
ละเอียดนี่คือขนาดไหนครับ
วัดค่าสายตาได้ละเอียดถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไดออปเตอร์เลยค่ะ เทียบกับมาตรฐานเดิม ๆ ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า ไดออปเตอร์
ละเอียดขึ้น ยี่สิบห้า เท่า แบบนี้ก็ช่วยให้ได้แว่นที่ตรงกับค่าสายตาจริง ๆ มากขึ้นเยอะเลยสิครับ
ใช่ค่ะ ทำให้การมองเห็นคมชัดสบายตามากขึ้น โดยเฉพาะคนที่ค่าสายตาซับซ้อน ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ ที่ทำให้บทบาทของนักทัศนามาตรหรือ optometrist สำคัญมาก ๆ
นักทัศนามาตรคือผู้เชี่ยวชาญด้านการวัดสายตาโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เขาสามารถตรวจวินิจฉัยปัญหาสายตา แล้วก็สั่งจ่ายแว่นหรือ contact lens ที่เหมาะสมได้ ต่างจากจักษุแพทย์ที่รักษาโรคตา หรือช่างแว่นที่เน้นประกอบแว่นตามใบสั่ง
แต่เหมือนเคยได้ยินว่าในไทยเรายังขาดแคลนนักทัศนามาตรอยู่พอสมควรเลย
เป็นความท้าทายใหญ่เลยค่ะ ขาดแคลนมากจริง ๆ ถ้าดูข้อมูลเก่าหน่อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อัตราส่วนคือ นักทัศนมาตรหนึ่งคนต่อประชากรประมาณ สามแสน คน
โห ห่างจากมาตรฐานสากลเยอะเลยนะครับ
เยอะมากค่ะ มาตรฐาน ดับเบิลยู เอช โอ คือ หนึ่ง ต่อ หกพัน คนเอง จำนวนผู้ที่ได้ใบประกอบวิชาชีพก็ยังไม่เยอะ คนทั่วไปก็อาจจะยังสับสนบทบาทอยู่บ้าง บวกกับค่าเรียน ค่าเครื่องมือก็ค่อนข้างสูง ก็เลยเป็นอุปสรรคในการผลิตบุคลากรด้านนี้
อืม แสดงว่าถึงเทคโนโลยีจะดีแค่ไหน แต่ถ้าขาดคนใช้ขาดผู้เชี่ยวชาญ ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ดีนะครับ
ใช่เลยค่ะ สรุปแล้วธุรกิจแว่นตาในไทยนี่เป็นส่วนผสมที่น่าสนใจนะคะ มีทั้งเรื่องสุขภาพ ค้าปลีก แฟชั่น แล้วก็เทคโนโลยี การปรับตัวให้ทันพฤติกรรมผู้บริโภค การนำเทคโนโลยีมาใช้ แล้วก็การพัฒนาบุคลากรผู้เชี่ยวชาญนี่เป็นเรื่องสำคัญหมดเลย
ครับผม
คำถามสุดท้ายที่อยากชวนคิดต่อนะคะก็คือ ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้าไปเร็วมาก ทั้งเรื่องวัดสายตาที่แม่นยำขึ้น หรือการลองแว่นเสมือนจริงที่บ้านได้เลยเนี่ย ประสบการณ์ที่เราจะไปร้านแว่นจริงๆอ่ะมันจะเปลี่ยนไปแค่ไหน และบทบาทของนักทัศนามาตรที่ต้องให้คำแนะนำเชิงลึก จะยิ่งสำคัญขึ้น หรือว่าจะถูกเทคโนโลยีเข้ามาแทนที่ได้มากขึ้นกันแน่ อันนี้น่าคิดต่อค่ะ